ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียที่ทั้งสองประเทศระบุในแถลงการร่วมว่าไร้ข้อจำกัดและพร้อมที่จะร่วมมือกันในทุกเรื่องย่อมแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกันอย่างมากในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะผ่านสองผู้นำก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะอาจจะเป็นคำถามนะคะว่าเป็นเพราะกระชับความสัมพันธ์ที่กระชับกันแนบแน่นแบบนี้หรือไม่ที่ทำให้รัสเซียดูมั่นอกมั่นใจที่จะคงทหารประจำการอยู่บริเวณพรมแดนยูเครนเพื่อที่จะต่อกรกับชาติตะวันตกด้วยแล้วสายสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียมีความหมายที่เราควรจะทำความเข้าใจอย่างไรในช่วงเวลาที่กำลังเกิดวิกฤตยูเครนดิฉันสอบถามเรื่องนี้เพื่อขอให้อาจารย์วิเคราะห์นะคะก็คืออาจารย์ ศาสตราจารย์สุรชาติบำรุงสุขผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ยเห็นมานานตั้งแต่หลังจากการสิ้นสุดสงครามเย็นเนี่ยคือการวางกำลังระดับหลักแสน เราไม่เคยเห็นเลยนะครับพูดจริงๆนะครับแม้ว่าเราเห็นสงครามในอ่าวเปอร์เซียอ่าวอะไรเนี่ยแต่มันก็รู้ว่ากำลังที่วางเนี่ยมันอยู่ในภาวะชั่วคราว นะครับ หลายคนก็คงคิดคล้ายๆกันว่ารอโอลิมปิกไหม โอลิมปิกจบเนี่ยจะได้เป็นช่วงเวลาอะไรครับ นาทีทองให้รัสเซียเปิดปฏิบัติการใหญ่
От разом з озброєнням та охорону та вертолітний загін армійської.
แต่ผมคิดว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ ยสิ่งที่รัสเซียคาดหวังความช่วยเหลือจากจีนเนี่ย คงหวังว่าถ้ารัสเซียเปิดปฏิบัติการใหญ่สิ่งที่จะตามมาแน่ๆคือ sanction จากโลกตะวันตก นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่ารัสเซียถือไพ่เหนือกว่า ตัวสหภาพยุโรปหรือตัวยุโรปตะวันตกทั้งหมดเนี่ยเพราะรัสเซียเป็นแหล่งพลังงาน ถ้า กดดันรัสเซียรัสเซียก็อาจจะยุติการส่งพลังงานหรือลดระดับการส่งพลังงานเข้าสู่ยุโรป แล้วก็จะเป็นปัญหาในบ้านของยุโรปนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้ามาตรการ sanction ออกเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจรัสเซียแปลว่าโจทย์ถ้าจะใช้คำว่าโจทย์สงครามชุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแต่มิติทางทหารแต่มันมีโจทย์เศรษฐกิจซ้อน นะครับแปลว่ารัสเซียเองก็มีความสุ่มเสี่ยง กับเงื่อนไขเศรษฐกิจในบ้านของตัวเพราะรายได้สำคัญส่วนหนึ่งก็มาจากการขายพลังงานให้กับยุโรปนะครับจะเห็นปัญหามันเหมือนกลับไปกลับมาแปลว่าในอดีต เมื่อครั้งที่รัสเซียเคยถูก sanction เนี่ยรัสเซียพึ่งจีน นะครับหวังว่าจีนเนี่ยจะเป็นผู้รับซื้อพลังงานจากรัสเซียเพื่อลดแรงกดดันที่ตะวันตก แต่ถ้าย้อนกลับไปดูครั้งนั้นเนี่ย จีนยอมที่จะซื้อพลังงานจากรัสเซียแต่ก็ต้องใช้คำว่าอะไรครับ ซื้อแบบพ่อค้าจีนคือกดราคา นะครับแล้วถามว่ารัสเซีย happy ไหมคำตอบคือไม่ happy แต่รัสเซียก็ไม่มีทางเลือก ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยรัสเซียก็มีความคาดหวังว่า ถ้ารัสเซียเจอ sanction นะครับจีนอาจจะเป็นทางเลือกในทางเศรษฐกิจแต่ก็คงต้องตามดูว่าจะเป็นทางเลือกได้มากน้อยเพียงไร
ค ในวิกฤตยูเครนคำยืนยันของรัสเซียก็คือนาโต้จะต้องไม่รับยูเครนเข้าเป็นชาติสมาชิกนะคะโดยถ้าย้อนกลับไปก่อนยุคสหภาพโซเวียตล่มสลายยูเครนก็เป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตทางรัสเซียก็คงจะไม่ต้องการให้ยูเครนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ซึ่งหมายความว่ากองกำลังของนาโต้ก็จะประชิดพรมแดนเข้าใกล้รัสเซียมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากกรณีวิกฤตของยูเครนเนี่ยก็อาจจะเกิดคำถามและเกิดข้อสังเกตนะคะว่าจะเป็นกระจกสะท้อนมายังปัญหาจีนและไต้หวันและอาจจะทำให้กรณีไต้หวันเป็นยูเครนแห่งเอเชียหรือไม่ค่ะ
ปัญหายูเครนในยุโรปเนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่ในระนาบใกล้เคียงกับปัญหาไต้หวันในเอเชีย นะครับอยู่ในสภาวะที่พอเทียบเคียงกันได้ นะครับรัสเซียอยากได้พื้นที่เดิมคืน นะครับวันนี้จีนในกรณีไต้หวันเนี่ยอาจจะต้องพูดกันตรงๆว่ามันไม่ใช่ในบริบทของพื้นที่เดิมของจีนนะครับแต่วันนี้จีนก็ออกอาการชัดว่า หลังจากที่จัดการกับผู้บริหารประชาธิปไตยในฮ่องกงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมว่าเป้าหมายใหญ่ที่วันนี้หลายฝ่ายกังวลเนี่ยมองจากโจทย์ของเอเชีย นะครับผมล้อเล่นๆ ไต้หวันจะเป็นยูเครนของเอเชียไหมคุณณัฐา โจทย์อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่น่ามองก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของตัวภูมิทัศน์หรือตัว landscape ของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนมาก แล้วผมคิดว่าขออนุญาตพูดแบบไม่ใช่หมอดูนะครับเพราะว่าเป็นนักรัฐศาสตร์ไม่งั้นเดี๋ยวเราสองคนจะกลายเป็นหมอดูแต่ผมคิดว่าปี 2022 เนี่ยจะเป็นปีใหญ่ จะเป็นปีใหญ่ของการเมืองระหว่างประเทศอีกชุดหนึ่งแล้วเป็นปีใหญ่ที่ท้าทาย ในโจทย์นี้ คุณณัฐาทิ้งไม่ได้มันซ้อนด้วยโจทย์เมียนมา เพราะถ้าการเมืองเมียนมาเปลี่ยนรัฐบาลทหารในเมียนมาล้มหรือพ่ายแพ้แก่ฝ่าย
ใช่ค่ะ
ကျောင်းသားတပ်ကို
ประชาธิปไตยก็จะเห็น landscape
2010ခုနှစ်
ของการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเปลี่ยน
ပါတီ စုံဒီ မိုကရေစီ အဖွဲ့ ရွေးကောက်ပွဲ
นะครับ
2015ခုနှစ် ပါတီစုံ
ผมไม่แน่ใจว่าถ้า landscape ของการเมืองในเมียนมาเปลี่ยนเนี่ยจะกระทบกับ
ပြည်ရဲ့ အတွေ့အကြုံ တွေ နိုင်ငံတကာရဲ့ အတွေ့အကြုံ တွေကိုကြည့်ပြီး
ตัว landscape ของการเมืองไทยอย่างไร ก็เป็นโจทย์ที่หลายฝ่ายตามดู
ကောင်း တဲ့အချိန် မှာမိုးရာသီဟာ
แต่แปลว่าโจทย์พวกนี้น่าสนใจเพราะว่า
အသင်းများမှ လုပ်ငန်းရှင်များနဲ့ တွေ့ဆုံ ပါသည်။
วันนี้ มองจากบ้านเราต้องคิดนะครับ
တွေ့ဆုံပွဲ ကို နိုင်ငံတော် စီမံ
เราชอบพูดว่า กรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยแต่ผมเสริมต่อจากสำนวนเดิมใช่ไหมกรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยและประเทศไทยก็ไม่ใช่โลก แปลว่าเราขังตัวเราเองอยู่กับมุมมองในบ้านอย่างเดียวไม่ได้เพราะวันนี้โจทย์นอกบ้านเนี่ย ร้อนเหมือนกันตั้งแต่สงครามเย็นสิ้นสุดลงเนี่ย ในทุกเวทีที่เวลาออกบรรยายเนี่ย ผมจะตอบอย่างหนึ่งคือ รัฐบาลที่กรุงเทพเนี่ยต้องอยู่ได้ทั้งกับรัฐบาลที่วอชิงตันและกับรัฐบาลที่ปักกิ่ง สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับไทย ก็คือจะไม่เกิดความขัดแย้งขนาดใหญ่ระหว่างวอชิงตันกับปักกิ่ง แล้วบังคับให้เราต้องเลือก แปลว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย นะครับเราเองต้องอยู่กับ สองมหาอำนาจใหญ่ นะครับหรือพูดง่ายๆเนี่ยโจทย์ ตัวภูมิรัฐศาสตร์โลกวันนี้เนี่ยถ้าคิดอีกแบบหนึ่งแบบคนเรียนประวัติศาสตร์การเมืองโลกเนี่ย ผมว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ก่อนปี 1914 หรือพูดง่ายๆก็คือก่อนการเกิดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ถ้ามองจากนอกบ้านเข้ามาเนี่ย นะครับในเวทีโลกเนี่ยเขามองว่าเราอยู่กับจีน เราจะตอบยังไงไม่สำคัญเท่ากับโลกเขาตอบอย่างไร ใช่ไหมฮะแปลว่าอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะต้องถึงจุดที่ วันนี้ในอนาคต เราจะปรับงานด้านการต่างประเทศของไทยอย่างไร เลิกคิดว่าเราจะเป็นสนลู่ลม เป็นไปไม่ได้แล้วครับวันนี้ ลมแรงเกิน แต่ต้องคิดที่จะรับความแรงของลมอย่างไร อย่ายืนด้วยชุดความคิดที่เชื่อว่าสยามในศตวรรษที่ 21 จะเป็นสนลู่ลมแล้วเราอยู่รอดได้ สำหรับผมไม่จริง
ภูมิรัฐศาสตร์การเมืองโลกที่กำลังปรับเปลี่ยนก็ส่งผลต่อนโยบายด้านความมั่นคงและการต่างประเทศของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ